สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนครับรู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกนะครับติดตามไปพร้อมกันแบบนี้ทางโทรทัศน์รัฐสภา TPTV ทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 10 ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับและพร้อมกับทางเว็บไซต์ครับ tpchannel.org และแอปพลิเคชัน TPchannel ด้วยครับชมรายการสดวันนี้ได้แล้วนะครับยังสามารถที่จะชมย้อนหลังผ่านแอปพลิเคชัน TPchannel เมื่อไหร่ก็ได้ครับส่วนทางหน้าจอช่อง 10 นะครับมีออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่งติดตามชมท่องโลกลงทุนได้ครับเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับผมนันทคมประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพร้อมกับพิธีกรร่วมครับเป็นนักวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนนะครับวันนี้พบกับอาจารย์ดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเป็นครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสงครามการค้านี่โอ้โหมาถึงจุดไคลแม็กซ์สำคัญ
ครับ
นะฮะ ตลาดหุ้น เด้งกลับมาก่อน ช่วงก่อนประกาศสงครามแล้ว
ครับ
เด้งกลับมาตรงนั้นแล้ว
กลับมาจุดที่ตกไปก็เด้งกลับมาที่เดิมแล้ว
ครับ ฮะแล้วก็ไวๆนะสัปดาห์หน้านี่คู่เอกเจอกันครับ
ครับ
ในสถานที่เป็นกลาง อเมริกาจีน
ครับ
เจอกันอยู่สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์มีประวัติศาสตร์นะ เวลาเกิดสงครามเลยใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาให้เป็นสถานที่เป็นกลาง
ครับ อ๋อก็จะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสให้ทั้งสองฝั่งมาพูดคุยอาจจะมีการเจรจากันได้หรือเปล่าตรงนี้
ใช่
นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือบ้านเราเมืองเราครับ
ครับ ครับ
เห็นบอกทีมไทยแลนด์ก็เตรียมไปเจรจาเหมือนกัน
ครับ
แต่จะยังไงกันวันไหนยังไงนี่ยังงงกันอยู่ในเวลานี้ครับ
ยังไม่แน่ชัดเพราะว่าตอนแรกเราก็มีกำหนดการไว้ตั้งแต่ 23 เมษายน
ครับ
แล้วก็เป็นการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดยังไม่รู้วันแต่เบื้องต้นรู้แค่ว่าทางรัฐบาลมีความพยายามจะเจรจามีลักษณะของมีดีลเกิดขึ้นแต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้
ซึ่งเรียกกันว่า
ครับ
ดิว
ดีลลับ
ครับ
ครับวันนี้ครับในส่วนของดีลลับที่เกิดขึ้นกับกำแพงภาษีสหรัฐครับวิกฤตครั้งนี้คนไทยต้องรู้นะครับช่วงแรกนี้เราจะคุยกับทางกรรมาธิการกันก่อนนะครับวันนี้ครับได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านสสจุลพงษ์อยู่เกตนะครับเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันครับสวัสดีครับท่านรองประธานครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการพักนะครับการขึ้นกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ 90 วันซึ่งจะไปครบกำหนดคือ 1 กรกฎาคม 2568 ครับ ระหว่างนี้ก็มีกระบวนการเรื่องของความพยายามที่จะเจรจากันอยู่นะครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นครับ เบื้องต้นให้ท่านสสได้เล่าให้ฟังหน่อยครับ ถ้าหากว่าพ้น 90 วันไปแล้ว สิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรหากในระยะเวลานี้เรายังไม่สามารถจะเจรจาให้บรรลุข้อตกลงได้ครับ
ครับก็คือตามที่หลายท่านได้ทราบนะครับ ภาษีใหม่เนี่ย reciprocal tariff ของสหรัฐเนี่ยเขาสำหรับเมืองไทยนะครับผมพูดเฉพาะเมืองไทยก็คือ 36% across the board คือสำหรับสินค้าทุกประเภทนะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เสีย บางหลายรายการต่ำกว่า 10% นะครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านคงนึกออกถ้าเกิดว่าพ้น100 วันแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถเจรจาตกลงเขาได้เนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะถูกภาษีนำเข้าในประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
36% ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าการแข่งขันทางด้านสินค้าไทยเนี่ยแทบจะสู้ใครก็ไม่ได้เลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องน่าวิตกกังวลเพราะว่าโดยสภาพเศรษฐกิจทั่วไปเนี่ยเครื่องยนต์เศรษฐกิจอย่างที่สองท่านคงทราบ
อืม
ขึ้นอยู่กับการส่งออกกับการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ส่งออกไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยเกือบจะถึง 20% ของการส่งออกของประเทศไทยครับ ขณะเดียวกัน
อืม
การท่องเที่ยว ท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวก็บอกว่าจำนวนท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยลดลงถึงขั้นวิกฤต
อืม
อาทิตย์ที่แล้วนะฮะท่านให้สัมภาษณ์ไว้จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเนี่ย มันก็จะ มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากเลยคือเครื่องจักรทางเศรษฐกิจสองเครื่องเกิดมา ดับเดินพร้อมกันเนี่ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะสร้างปัญหากระทบไปถึงปัญหาปากท้องของคนเพราะว่าถ้าสินค้าส่งออกไม่ได้มันก็ต้องมีผู้ผลิตถูกไหมครับ
ครับ
กระทบไปถึงคนงานกระทบไปถึงคนทำงานกระทบหลายฝ่ายห่วงโซ่ทั้งหมดนะครับนั่นคือผลกระทบครับ
อืมครับทีนี้ความพยายามของรัฐบาลที่กำลังจะหาช่องทางในการเจรจาแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์จากท่านนายกรัฐมนตรีว่ามีการพูดคุยอยู่มีดีลลับตรงนี้ในส่วนของท่านมองอย่างไรครับว่าลักษณะของการเจรจานั้นจะประสบความสำเร็จได้แล้วก็เป็นไปตามดีลที่ว่าไว้ครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับในฐานะคนไทยเนี่ย
ครับ
โดย
อืม
เพื่อจริงๆก็คงต้องเป็นกำลังใจให้รัฐบาลนะครับในเจรจาในการเจรจาครั้งนี้เนี่ย แต่ถ้าเข้าใจลักษณะการทำงานของ รัฐบาลสหรัฐโดยเฉพาะคนอเมริกันเนี่ยทั้งสองท่านอาจจะทราบดีนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทีมของ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยส่วนใหญ่มาพื้นฐาน บางทีเป็นที่ปรึกษาการลงทุนเป็น
อืม
ที่ปรึกษาทางการเงินนะครับซึ่งเรียกว่าท่านนักธุรกิจคงทราบดีพวกนี้จะแบบในเรื่องการเจรจาต่อรองนี่เพียบนะครับคือพูดง่ายคือมีประสบการณ์ทางด้านเอกชนและว่าการต่อรองทางธุรกิจค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเรียนตรงๆว่า มันผมยังไม่เคยได้ยินประเทศไหนนะครับบอกว่ามีดีลลับ
อืม
ผมตอนคือก่อนเมื่อ หลังจากปิดประชุมเนี่ยผมก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ได้มีโอกาสฟังผู้นำหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะสิงคโปร์หรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าออสเตรเลียพูดเนี่ย เขาก็ เขาไม่ถึงขนาดลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีการพูดกับประชาชนของเขาว่า รัฐบาลกำลังมีดีลลับนะไม่สามารถจะเปิดเผยได้ขอให้รัฐบาลไว้ใจกับ
อืม
ประชาชนไว้ใจกับรัฐบาลนะครับ ผมคิดว่า
อืม
มันไม่รู้ว่ามีดีลลับจริงหรือเปล่าหรือไม่มีหรือว่าเรายังไม่มีคำตอบให้เขาหรือยังไงเนี่ยผม ไม่แน่ใจคำตอบของท่านนายกรัฐมนตรีครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ยในฐานะที่อยู่ภาคธุรกิจขนาดใหญ่มาก่อนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราอาจจะยังเตรียมตัวไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับสำหรับการเข้าไปเจรจาในครั้งนี้นะครับแต่แน่นอนครับถ้ายังไม่พร้อมก็ควรยังไม่ไปเจรจากับเขาครับ
อืมครับแล้วเห็นบทบาทตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ action กับเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
โอเคผมพูดในฐานะอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่ใช่เป็นสสพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้าน
ครับ อืม
แต่พูดในฐานะคนที่เคยทำงานทางภาคเอกชน
ครับ
เคยเป็นประธานธนาคารในต่างประเทศมาก่อนนะครับหมายถึงว่าการเจรจาภาคเอกชนเนี่ยผมคิดว่าเอาไล่ไปตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าบทบาทของท่านยังน้อยไปหน่อยนะครับในเรื่องการ
ครับ อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนท่านมาลงตำแหน่งเนี่ยท่านก็ค่อนข้างจะให้สัมภาษณ์สื่อบ่อยนะครับแต่พอมาลง
ครับ
ดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะผิดหวังในบทบาทของท่านในส่วนนี้นะครับ ส่วนท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ย ด้วยความเคารพโดยพื้นฐานของท่านเนี่ยท่านเป็นนักบัญชี ดังนั้นตัวเลขเนี่ยท่านเก่งครับ ตัวเลขการค้าการอะไรต่างๆเนี่ยท่านเก่งแต่ว่าในเรื่องระดับนโยบายการเจรจาเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับผมดร.ธนุท่านคงทราบนะโดย
ครับ
nature ของนักบัญชีเนี่ยจะทำงานกันแบบไหนนะครับ
ครับผม
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ผมคิดถึงมากเลย คือท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่รู้ท่านหายไปไหนเลย นะครับสังเกตไหมครับทั้งที่
อืม ครับ
การเจรจาเนี่ยเป็นการเจรจาระหว่างประเทศนะครับ
อืม
แน่นอนนะอย่างเช่นสหรัฐเขาใช้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังแต่อย่าลืมว่ารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเขาก็มีบทบาทอย่างสูงนะครับในกำหนดทิศทางในการเจรจาครั้งนี้ครับผมคิดว่าบทบาทของสามท่านยังไม่เพียงพอครับ
อืม
ครับ
อืม
ท่านจุลพงศ์ครับในบทบาททางด้านสภา ที่ท่านไปเป็น รองประธานกรรมาธิการอยู่เนี่ยนะครับ จะได้มีการเชิญ ผู้แทนของรัฐบาลที่เรียกว่าทีมไทยแลนด์เนี่ยมา ซักถามมาสอบถามในที่ประชุมกรรมาธิการไหมครับผมครับ
ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับคือผมเป็นรองประธานกรรมาธิการสองคณะ นะครับกรรมาธิการสามัญคือรองประธานกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
อือฮึ
อีกคณะหนึ่งคือรองกรรมาธิการการต่างประเทศ
ครับ
ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อืมครับ
คือประมาณเดือนกุมภาถึงมีนาเนี่ย กรรมาธิการพาณิชย์เราได้เชิญเจ้าหน้าที่ระดับอธิบดีของ กระทรวงพาณิชย์กระทรวง ของ BOI และ กระทรวงการต่างประเทศ มาชี้แจงเรื่องมาตรการรองรับและการเจรจาเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ระดับแม้กระทั่งอธิบดีเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบาย
อืม
ซึ่งข้าราชการประจำอาจจะให้รายละเอียดไม่ได้นะครับ ผมก็เลยหลังจากกลับมาจากประเทศเนี่ยผมก็เลยยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการทั้งสองคณะนะครับ
ครับ
กรรมาธิการพาณิชย์เนี่ยขอให้เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาชี้แจง ส่วนคณะกรรมาธิการการต่างประเทศขอให้เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาชี้แจงพอดีสภาจะเปิดการประชุมสมัยวิสามัญนะครับประมาณวันที่
ครับ ครับ
28 29 30 พฤศจิกายนเนี่ย นะครับก็เลยถือโอกาสนี้เผื่อจะมีโอกาสได้เชิญท่าน รัฐมนตรีทั้ง3ท่านนะครับ เหตุผลที่ผมจะต้องทำเร่งด่วนเพราะว่ากำหนดเส้นตายในวันที่1กรกฎาคมใช่ไหมครับ
ครับที่ครบ90วันนะครับ
แล้วสภาจะเปิดอีกทีวันที่3กรกฎาคม คือถ้าผมจะรอจนสภาเปิดแล้วตั้งกระทู้เนี่ยผมเกรงว่ามันจะสายไปแล้วครับ
อ๋อ อืม ครับ แต่ในระหว่างตอนนี้ปิดสมัยประชุมนี่ในส่วนของกรรมาธิการยังคงทำงานกันปกติใช่ไหมครับ
ครับ ทำมากันมา หลายคณะครับยัง
ครับ
ทำงานเป็นปกติ แต่ของกรรมาธิการต่างประเทศกับกรรมาธิการพาณิชย์เนี่ย
อ๋อ
สำหรับเดือนพฤษภานี้ยังไม่มีกำหนดการประชุมครับ
อืมครับก็จะมีการเร่งตรงนี้ให้ทันก่อนเปิดสมัยประชุมเพื่อให้ทันในระยะเวลา90วันก่อน1กรกฎาคมที่จะพ้นระยะเวลานี้ด้วย
ถูกต้อง ต้องครับ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับคือเหตุผลอยากจะฟังจากท่านรัฐมนตรีเนี่ยเพื่อที่คณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับได้รับฟังยังไงแล้วเนี่ยอาจจะมีความเห็นหรือมีแนวเสนอแนะผ่านท่านรัฐมนตรีไปยังคณะทำงานนะครับทางทีมไทยแลนด์เนี่ยครับและในการประชุมในทั้งสองคณะเนี่ยผมขอให้เป็นการประชุมลับนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะว่า มีประเด็นเรื่องดีลลับความลับอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เลยไม่อยากให้เป็นประเด็นว่าถูกปฏิเสธว่าไม่มาประชุมเพราะว่านี่เป็นความลับอะไรเงี้ยครับผมได้เสนอให้คณะกรรมาธิการสองคณะประชุมลับครับ
อืม ครับจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันจะเป็นดีลลับได้ไหมครับหรือว่าไม่ควรจะเป็นดีลลับเลย
มันไม่ควรจะเป็นดีลลับครับ
อืม
ดีลลับมีสองอย่างคือหนึ่งไม่พร้อมสองก็คือ
ครับ
คือจริงๆผมเรียนถามจริงๆผม
ครับ
เรียนถามท่านพิธีกรคือประชาชนเนี่ยคงไม่ได้คาดหวังนายกรัฐมนตรีมาแถลงว่าสินค้าชนิดนี้จะต่อรองภาษีได้เท่าไหร่ แต่ประชาชนต้องการจะได้รับความ สร้างความเชื่อมั่นจากรัฐบาลว่า จะเกิดผลยังไงต่อประเทศชาติบ้างแล้วประชาชนเนี่ยควรจะเตรียมการอะไรบ้างนะครับและรัฐบาลเองมีมาตรการอะไรบ้างเราคงไม่ต้องการทราบไปถึงว่าสินค้าประเภทไหน
ครับ อืม
ไปต่อรองเก็บภาษีของสหรัฐได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับและขณะเดียวกันในประเทศอื่นที่เขาไปเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าแต่ละคนเขาก็เจรจาเขาเองครับในเรื่องเกาะกลุ่มอาเซียนเนี่ยผมเรียกตรงๆนะผมไม่ค่อยเชื่อเพราะแต่ละประเทศมันก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองถูกไหมครับ
ครับ อืม ครับๆใช่ครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นแล้วก่อนจะถึงเส้นตาย 90 วันครับ สิ่งที่อยากจะเห็นให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลกับพี่น้องประชาชนวิกฤตนี้ที่ประชาชนต้องรู้ รัฐบาลต้องมีการเปิดเผยอย่างไรเกิดขึ้นมาบ้างครับ
ครับก็คือพูดไปตรงไปตรงมา
ครับ
ว่าเรื่องนี้มันจะ ผลกระทบ ต่อภาคธุรกิจส่วนไหนบ้าง
อืม
นะครับ
ครับ
เรื่องห่วงโซ่ของธุรกิจเนี่ยภาคไหนกระทบบ้าง รัฐบาลมีมาตรการในการรองรับยังไงบ้างนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการเจรจาเนี่ยถ้าประสบผลสำเร็จเนี่ยคงจะไม่ใช่ทุกรายการหรอกบางรายการน่าจะยังโดนตัดเป็นอยู่นะครับ
อืม
ผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง
ครับ
รัฐบาลน่าจะพูดให้ความมั่นใจกับประชาชนมากกว่านี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น หลายท่านคงทราบอย่างท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นะครับหรือท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นหรือนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียซึ่งท่านเพิ่งได้รับเลือกตั้งมาเนี่ย
อืม
ทุกท่านก็ออกมาพูดตรงไปตรงมากับประชาชนของเขาครับ
อืม เปิดเผยกันหมดทุกคนทุกฝ่ายหลายประเทศที่บอกว่าเจรจาก็คือเปิดเผยหมด
ถูกต้อง
ไม่มียังไม่ได้ยินข่าวว่าประเทศไหนที่ว่ามีลักษณะของคุยกันแบบทางลับ กับทางโดนัลด์ทรัมป์
ถ้าประเทศพวกนี้นะครับถ้าบอกว่ามีดีลลับนี่ตายเลย
อืม ครับ อา
โดนรัฐสภาเล่นงานตายเลยเพราะอะไรเลยครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศ
อืม
เราคือก็ไม่รู้ว่าดีลลับนี่จะมีการผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือคงต้องสร้างความมั่นใจให้กับประเทศ
อืม
และประชาชนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยซึ่งผมคิดว่าท่านนักธุรกิจท่านอาจจะมีความเห็นคือวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยตั้งแต่ต้มยำกุ้งเลยก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับอย่างปีสมัยปี
ครับ
2540 ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันประเทศไทยตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็เห็นว่าประเทศไทยประสบปัญหาอย่างหนักมากนะครับ
อืม ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นวาระของประเทศวาระของ สาธารณชนนะครับท่านจุลพงษ์เนี่ยฮะในมุมมองของท่าน ไม่ใช่ว่าเป็นวาระลับ
อืม
<laughs> ควรจะไม่มีการเปิดเผยต่อ สาธารณชนนะครับ
ครับ
ก็จะได้ติดตามบทบาทของท่านจุลพงษ์แล้วก็คณะกรรมาธิการต่อไปนะ
ครับสุดท้ายนี้
หวังว่าท่านรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ที่เชิญไปท่านจะมานะท่านจุลพงษ์นะฮะครับผมครับ
ครับ
ครับ
ครับให้ท่าน
ครับขอบคุณ
ครับให้ท่านจุลพงศ์ฝากเพิ่มเติมอีกนิดสักนิดหนึ่งครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังยืดเยื้อไม่ชัดเจนครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมภาคธุรกิจบ้างครับ
ผมคิดว่า คืออย่างนี้ครับถ้าภาคธุรกิจทั่วไปเนี่ยอย่างที่เขาเตรียม ได้พูดกันนะครับก็คือต้องเตรียมเงินสดได้มากที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
ในเรื่องการหาตลาดก็คงจะต้อง เริ่มหาตลาดในพื้นที่อื่นแต่ปัญหาคืออย่างนี้ฮะการส่งออกระหว่างประเทศเนี่ยโดยลูปของมันเนี่ยมันใช้เวลา 2-3 เดือนถูกไหมครับ
อืมครับ
มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บที่จะขายได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องเริ่มหาตลาดทางเลือกที่อื่นแล้วนะครับสำหรับภาคส่งออกนะครับ
ครับ
ส่วนภาคผลิตนี่คงจะต้องทบทวนกันอย่างหนักปัญหาคืออย่างนี้ฮะคือถ้ามันไม่มีข้อแนะนำหรือ อะไรจากรัฐบาลเนี่ย มันเหมือนกับ ตาบอดนะฮะมันเหมือนกับในภาคประชาชนภาคการผลิตมันไม่รู้จะเอายังไงสำหรับทิศทางของประเทศครับ
อืม ครับ อยากให้รัฐบาลชัดเจนนะครับเปิดเผยขั้นตอนการเจรจากระบวนการต่างๆออกมานะครับจะได้วางแผนแล้วก็เดินหน้ากันถูกนะฮะวันนี้ต้องครับ
ครับ ผมเชื่อว่าประชาชนเรารับฟังนะฮะผมเชื่อว่าเรารับฟังนะฮะ
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าประชาชนเรารับฟังเพียงแต่ว่าขอให้พูดให้ชัดเจนว่ารัฐบาลมีมาตรการยังไงแล้วประชาชนเองภาคผลิตภาคส่งออกควรจะเตรียมการยังไงผมเชื่อว่าประชาชนเรารับฟังครับ
อืม
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านสสจุลพงศ์ครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับ
ครับสสจุลพงศ์อยู่เกษนะครับเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาจากทางสภาผู้แทนราษฎรก็เป็น มุมมองความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะครับเป็นบทบาทหน้าที่ของกรรมาธิการที่ติดตามเรื่องนี้ด้วยให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะแล้วก็รวมไปถึงการเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับแล้วก็ท่านเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่วาระลับอ่ะไม่ใช่ดีลลับ
อา ครับ
<laughs> ต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนต่อประชาชนนะครับ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นหุ้นส่วนของ คนไทยทุกคนเป็นหุ้นส่วนนะมีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ ครับทีนี้ตลาดทุนครับอาจารย์ครับตลาดทุนตลาดหุ้น
ครับ ตลาดทุนตลาดหุ้น
ความยังไม่ชัดเจนตอนนี้ที่เกิดขึ้น มีการส่งผลกระทบไหมหรือว่า
ครับ
เรียบร้อยสะท้อนปัญหาไปเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
ในตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดฟอเร็กอัตราแลกเปลี่ยนทองคำอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นโลกอีกใบหนึ่งนะเรียกว่าเป็น
อืม
financial market โลกการเงิน
ครับ
มันจะต่างกับโลกทั่วไปหน่อยนึง โลกทั่วไปคือประชาชนคนทั่วไปเนี่ยยังนึกว่า สงครามการค้าเพิ่งจะเริ่มต้นใช่ไหม
อาในความคิดคนทั่วไปนี่เพิ่งเริ่ม
เพิ่งจะเริ่ม
แล้วเขาพัก
เออ
การขึ้นภาษี90วันหลัง90นี้อาจจะมีไม้หนักไม้เด็ดอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เออ เออ เออเนี่ย
ครับ
คนยังคิดกันอยู่อย่างนั้นนะว่าเนี่ยอเมริกาจีนมวยคู่เอกเพิ่งจะมานัดคุยกันที่สวิตเซอร์แลนด์ในสัปดาห์หน้า
อา ครับ อืมแล้วจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าจะตกลงกันได้ไหมยังไม่รู้เลย
นะครับ แล้วของทีมไทยแลนด์เราเนี่ยจะวาระลับดีลลับอะไรยังไงเนี่ยยังงงๆกันอยู่
ครับ อา นั่นสิครับ
เพิ่งจะเริ่มต้น
อา
แต่ว่าโลกของการเงินตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดค้าทองคำ เรียบร้อยแล้วจบไปแล้วนะ
อ้าวจบแล้วเหรอครับเรียบร้อยแล้วสะท้อนเรียบร้อยเหรอครับ
จบไปแล้ว จบไปแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมี สามฉากหลักๆหนึ่งเปี้ยง
ครับ อา
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศเล่นใหญ่ไฟกระพริบ
ครับ
นะครับบอกว่าจะขึ้นภาษีเมืองจีน 145% เมืองไทย36บวก10 46% ทั่วโลกจัดหนัก
อืม ครับ อา
นะฮะอันนั้นก็คือหุ้นก็ตกและเนรนาดไปแล้ว
เรียบร้อยอันนี้คือข่าวที่ออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ทองคำก็ขึ้นกันเรียบร้อยกันไปแล้ว
อา
แต่พอท่านมาถึงวันที่9บอกว่าเอาพักไว้ก่อน
ครับ อา
คุยกันก่อน90วันถึงเดือนกรกฎาคม
ครับ
เวลา90วัน
อืม
เนี่ย หุ้นเด้งกลับมาที่เดิมก่อนที่ว่าทรัมป์จะประกาศสงครามการค้าแล้วนะ
อ้าว ตอนนี้จากที่ตกไปเยอะๆตอนนี้กลับมาที่เดิมแล้วเหรอครับ
ใช่ ทั่วโลกเลย
โอ
หุ้นอเมริกาเอาลงจาก
้
41,000 กลับมา
ครับ
41,000 หุ้นเมืองจีนตกจากเท่าไหร่กลับมาตรงนั้นเนี่ยหุ้นเมืองไทยก่อน
อา นี่หุ้นเมืองไทย SET Index
ใช่ก่อนสงครามการค้าเนี่ยอยู่ต่ำกว่า
ครับ
1,200 นะ
อา
1,175
ที่ลงไปต่ำสุดตอนนั้นนะครับตอนนี้กลับมายืนเหนือ1,200
กับ กลับมาเหนือ 1,200 คือกลับมาเท่ากับ
ครับ
แล้วก็ความจริงสูงกว่าตอนประกาศก่อนประกาศสงครามการค้าแล้ว
อืมนี่คือโลกอีกใบหนึ่งของการลงทุน
นี่เป็นโลก Financial Market ที่มีการค้าการเก็งกำไรคือไวกว่าแสง
ครับ อา ครับ
แล้วก็ไวกว่าเสียง
อา
ไวไปล่วงหน้าเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าอ้าวถ้าเปิดทางให้เจรจาก็แสดงว่ามันก็ต้องมีข้อสรุปแล้วสิ มันจะมีฉากจบแล้ว
อืม ครับ
ฉากจบที่เขาก็ทำนายไว้เนี่ย ไม่พ้นสามหน้านี้
มีอะไรบ้างครับ3 อย่างนี้
หน้าแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นกรณีแย่สุดอะ
ครับ
worst case scenario คือยังไงก็คือตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม ครับอา
นะก็คือขึ้นภาษีเมืองจีน 145% เมืองจีนเอาคืน
ครับ
125% เมืองไทยโดนรวม 46% แสดงว่าคุยกันรู้เรื่องแต่ว่าอันนี้คนก็ประเมินกันว่าไม่น่าจะใช่
อืม ครับ อืม
ไม่งั้นอย่าเปิดเจรจากันทำไม
ครับ
มันไม่น่าจะเข้าข่ายที่ว่าเป็น worst case อันที่สองนี่คือเรียกว่าเป็น best case scenario กรณีดีที่สุด
ครับ อา
คือยังไงเท่ากับว่าไม่เคยเกิดสงครามการค้ามาเลย
อ๋อ
แบบที่เมืองจีนเรียกร้องไง
ครับ
เมืองจีนบอกว่าโอ้ถ้าอยากคุยกับผมนะก็อยากคุยเจรจากันนะไปเลิกประกาศสงครามการค้าก่อนแล้วมานั่งคุยกันใหม่แบบนี้ก็ไม่เกิดเหมือนกัน
อืม เหมือนว่าเหตุการณ์กำแพงภาษีที่ประกาศตู้มมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเคลียร์เริ่มตั้งแต่
ไม่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ย ใช่
หลังจากนั้นขึ้นมาครับ
คนเลยมองว่าน่าจะออก หน้าที่3นี่มากที่สุดเรียกว่าเป็น
อา
base case scenario
ครับ
คือ ยื่นมือยื่นแมวทางการค้า
อา ตกลงกันได้ว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับเจรจากันได้รู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่อง
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่โดนกันหรอก145 125% เมืองไทยโดน
อา
50% ไม่ใช่
ครับ
แต่อาจจะโดน
อา
10% ที่ว่าเป็น
เป็น
ทำใช้คำว่าอะไรนะ
เบสพื้นฐานที่
ภาษีพื้นฐาน
พื้นฐานที่ทุกประเทศต้องจ่าย
นอกนั้นก็ยื่นหมูยื่นแมวอ้าว
ครับ
ของเมืองไทยเราอเมริกาบอกว่าไม่สบายใจใช่ไหมขาดทุนการค้าเราก็อาจจะต้องไปสั่งซื้อเครื่องบินโบอิ้งจากเขาไปสั่งซื้อเครื่องบินรบอาวุธยุทโธปกรณ์
อืม ครับ อืม
ตัว สินค้าเกษตรของอเมริกาไม่สบายใจใช่ไหมว่าได้เปรียบเราอ้าวเราก็อาจจะสั่งวัตถุดิบนำเข้า
ครับ อา ครับ
มาเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์พวกข้าวโพดพวกถั่วเหลืองพวกอะไรไปลักษณะเงี้ย
อืม ครับ
ยื่นหมูยื่นแมวแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องประเด็นว่าไม่ใช่การค้า
ครับ
เรื่องอะไรครับความมั่นคงยุทธ
อืม
ศาสตร์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยการเมืองแบบ
อืม
ก็จะคุย จะเป็นลักษณะเงี้ย
ครับ
คนนะหวยน่าจะมาออกหน้านี้
อา
เพราะฉะนั้นทำไมตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นโลกมันถึงเด้งกลับขึ้นมาในเวลานี้
ครับ เมื่อกี้ดูหุ้นไทยไปแล้วนี่หุ้นโลกครับอย่างหุ้น
ใช่
Tech ของสหรัฐครับ
เห็นไหม
เนี่ย
กลับมา
ก่อนและหลังนะครับ
ใช่
ตอนนี้ขึ้นมาเท่ากับตอนก่อนเลย
ใช่
นะครับ
เพราะอะไรเพราะคนหวังว่ามันจะมีฉากจบแบบที่ว่านี้
ก็เด้งหมด อา
ก็คือ คุยกันรู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็พูดง่ายว่าตอนจบคือไม่หนักอะ
อาไม่ได้มีอะไรร้ายแรงไม่ได้มีอะไรน่ากลัวจนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
อาจจะไม่ แล้วก็ไอ้ที่
ครับ
หนักๆที่ตอนที่ว่าหุ้นตกลงไปหนักทองคำขึ้นไปหนัก
ครับ อา
อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินผันผวนกันหนักนั่นน่ะ
ครับ
สะท้อนไปเรียบร้อยเขาเรียก price in ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นภาพลักษณะนี้แล้วว่าไปแล้วในช่วงนี้ระหว่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ในสัปดาห์หน้าอเมริกาจีนคุยกันเอาอาจจะประมาณสักปลายเดือนนี้
อา อืม
เมืองไทยไปคุยกับเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไปได้ข้อตกลงเอากรกฎาคมเนี่ย
ครับ อืม
เอาจริงๆนะ
ครับ
ตลาดหุ้นตลาดเงินตลาดทุนอาจจะไม่สนใจแล้ว
อ๋อไม่ได้มี impact ต่อตลาดแล้วนะครับ
มัน price in ไปแล้ว
ครับ
ผมถามเรื่องอย่างสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ย
อาถามว่าจบไหม
เขายังรบกันอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีข่าวอยู่ตลอด
มีหนักมีตายมีอะไรมีกันอยู่ตลอดนะ
อา แต่ตลาดไม่สนใจแล้ว
มันมีเรื่องอื่นที่ให้สนใจ
อา
ต่อไปเรื่องวิกฤตสงครามการค้าอาจจะเป็นอย่างนี้นะ
อา
คือเอาละถ้ามีคู่เอกมาคุยกันมาเจรจากันก็อาจจะมีผลมีอิทธิพลกันบ้าง
อืม ครับ
แต่ว่าตลาดเงินตลาดทุนตลาดทุนอะไรต่างๆมัน price in มัน
ครับ
absorb กันไปเป็นที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันเรื่องใหม่นะ
อืมเรื่องอะไรครับอาจารย์
เรื่องของว่า หลังสงครามการค้าไปแล้วเนี่ย
อืม
เราจะปรับตัวกันยังไง
อ๋อครับ
เนี่ยจากที่ท่านจุลพงษ์เล่ามาว่ารัฐบาลควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ อืม
เราควรจะไปเจรจาข้อนั้นข้อนี้ มันต้องไปมองดูแล้วว่า หลังสงครามการค้าเที่ยวนี้เนี่ย sector ไหนกลุ่มไหนนะครับธุรกิจประเภทไหนเดี๋ยวปรับตัวได้
ครับ อืม
แล้วก็ได้ประโยชน์กลุ่มไหนที่ว่าปรับตัวไม่ได้เสียประโยชน์เนี่ยต้องไปดูกันตรงนั้นแล้วครับ
ครับ ครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังบอกว่านี่เป็นการเริ่มต้นของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วอาจจะยืดเยื้อยาวนานกลัวที่จะลงทุนไม่กล้าลงทุนอาจารย์กลับมั่นใจในส่วนนี้ว่าตลาดเนี่ยมันสะท้อนมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้อาจารย์มั่นใจว่าสำหรับการลงทุนโลกแห่งการเงินการลงทุนเนี่ยมันตอบรับไปหมดเรียบร้อยมันมีสถิติมันมีหน้าตาวัฏจักรของกราฟเป็นอย่างไรอาจารย์ถึงมั่นใจครับ
ครับ มันมี pattern ลักษณะอย่างนี้ตลอดเนี่ย
ครับ อืม
เมื่อกี้ที่เอาชาร์ตขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาให้ดูอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
จะพาไปดูนะเนี่ยหน้าตาเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
ก็คือว่าเวลาที่ว่าเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโควิดนะ hamburger crisis
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ต้มยำกุ้ง สงครามยูเครนรัสเซียอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งครั้งนี้เนี่ย
ครับ อา
ตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดค้าทองคำเนี่ยที่มีการเก็งกำไรใน money market เนี่ยนะ
อืม ครับ
ในโลกการเงินเนี่ยมันก็จะสะท้อนลักษณะนี้ คือตอนแรกหึมห้ำหึมห้ำเล่นใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยอย่างกรณีข่าวนี้คือท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าจะขึ้นภาษีเท่าโน้นเท่านี้อะไรต่างๆเนี่ยหุ้นตกกันสะบั้นเลยเห็นไหม
อืม ครับ อาอ๋อ
แล้วก็มาในระยะต่อมาเนี่ยระหว่างรอความชัดเจนว่าอ้าวจะมีการเจรจาการของการค้าโน่นนี่ก็ซึม
ครับ อืม
แต่พอประกาศว่าจีนอเมริกา
อืม
เริ่มมาคุยกันแล้ว
ครับ
เนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยคุยกันที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อวานเนี่ย
ครับ นี่ เริ่มผงกหัวขึ้น
หุ้นไทยขึ้น30 จุดแล้วช่วงปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ย
30 จุด มูลค่าความซื้อขายเท่าไรครับ
โอ้ทะลุไปโน่นเลย 5-6 หมื่นล้าน้
โอ ครับ
หุ้นบวกกันไป30 จุดนักทุนต่างชาติซื้อสุทธิไป
อืม
5-6 พันล้าน
เออ
เนี่ยก็คือว่า
ครับ
ราคาเนี่ยมัน price in มันสะท้อนไปเรียบร้อยแล้วก็เลย
อืม ครับ
เล่าให้คุณพีทท่านผู้ชมได้ฟังว่า
ครับ
พวกดาราพวกนักร้องเขามีโลกสองใบนะ
แล้วพวกนักลงทุนล่ะยังไงครับ
ในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนก็มีโลกสองใบ
อ๋อ
ใบแรกเนี่ยสำหรับประชาชนทั่วไปบอกเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกันเองไม่ใช่เหรอสงครามการค้าเพิ่งจะคุยกัน
เออ ครับ
แต่โลกการเงินตลาดทุนตลาดเงินตลาดทุนเนี่ย จบไปแล้ว
อืมครับ
ถ้าเพิ่งจะมา นั่งถามกันว่า
ครับ
เอาเขาเพิ่งจะเริ่มคุยกันจะคุยกันเมื่อไหร่จะคุยกันยังไงจะจบกันยังไงเนี่ยช้าไปแล้วนะลุงนะ
อา ช้าไปแล้วอาจจะไม่ทัน
ป้านะช้าไปแล้ว
ตกรถได้นะครับดังนั้นสิ่งที่ตลาดลงมาก่อนหน้านี้2ปี3ปีที่ลงมาแล้วไม่รู้มีคำตอบว่าคืออะไร
ครับผมครับ ครับ
มันมาเฉลยแล้วว่า
ใช่
เรื่องของ Trade War และนั้นตอนนี้ตลาดก็มองไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลให้กับนักลงทุนได้ติดตามแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการติดตามลงทุนนะครับศึกษาให้ดีก่อนที่จะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินฝากในธนาคารเงินออมสลากกินแบ่งหุ้นทองคำน้ำมันค่าเงินเรามีข้อมูลตรงนี้มาฝากกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับ
ใช่ ครับ
10 นาฬิกาทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมนันทคมประสาทพรพร้อมกับอาจารย์ดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ครับประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด TPchannel